นี่กูนี่
<laughs> เขาก็ย้านเนาะสู โอ๊ย บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น เราก็คุบหนูไล่หนูซะก่อนพี่น้อง
อะไรวะ
เกี่ยวข้าวยามคืนนะคะ
อยู่คุณเหียนบ่แม่น
เอาข้อยสิลัดทางนี้ ไสล่ะ อู้ นั่น ไส
เห็นบ่ดิ
ตัวน้อยเด้อ
ฮะแม่นบ่มันบ่สูน้อยไปได้ดิบ่แม่นอันนี้
โอ้
อ้าว
มันไปแล้วบ่
มันอยู่คู่นี้ได้ฝ่ายนี่นี่ เขาบ่มีไฟนะแม่เขาแล่นมันแล่นออกมาจากหันมันก็แล่นเขาคู่นี่เขาก็มันแล่นลัดมันอยู่
ได้กินบ่น้อ
เอา ได้ที่สาชีพรถเกี่ยวแล่น
หนูน้อยว่าผมสีมัน
โอ้มันตัวใหญ่เติบนี่ฝ่ายเมื่อกี้ จนได้แล่นไล่หมดเลยเว้ย
มันไปแล้วล่ะเขาว่า
เอาไฟฉายมาด้วย
อื้อ
แม่ไอ้คนมือไฟเนาะโอ้แล่นลัดตึ้งไปทางไหนเดียว
ดูว่ามันจอดเงี่ยว เลยแค่จอดคุบหนู
ตอนแรกมันมันแล่นมาอยู่หันนั่นเขาก็เลยไล่มันปุ๊บมันแล่นเขามานี่ เขาก็เลยลัดตั้งนี่มันโดดไปทางไหนเลยวะ มันหอดกรุงเทพหรือมันหอดแบบ
<laughs> บ่ได้แหบจ้อยพี่น้อง
เอามันตัวใหญ่เติบเลยฝ่ายแล้วตุ้งยุงตุ้งยุงตัวใหญ่เนี่ยเนี่ย
เออ
แล้วก็ซ้ำๆแขนแล้วก็พามันหรอวะ
เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วอยู่ ลงแล่นจับหนู บ่ได้ฮอดหนู โอ๊ย หมอกกำลังลงแล้วพี่น้อง
ด้วยเพิ่มเด็ก
อะ เกี่ยวข้าวกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มเกือบสามทุ่ม ก็ยังเกี่ยวอยู่นะคะ สิเอาหม้องนี้ให้มันแล้ว เหลืออีกสองบิ่งน้อยๆนะคะทุกคน ดันข้าวลงตอนกลางคืน อ่ะ สู้ไป ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ใกล้จะถึงเวลาพักผ่อนแล้ว เลิกดึกทุกมื้อก็บ่ไหวนะคะพี่น้อง เอาหม้องนี้ให้มันเสร็จแล้วก็สิเมือนอนแล้ว มื้ออื่นก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ พนักงานไล่หนูของเราก็ย่างอ้อมแล้วบัดนี้ โตบักใหญ่แต่ว่าข้อยบ่เห็นนำเพิ่นดอกเพิ่นว่าโตบักใหญ่จับก็บ่ได้ หนองบัวลำภูหนาวหนาวพี่น้อง จนบ่อยากสิอาบน้ำ หนาวคักอีหลี ทางอื่นเป็นจั่งใดหนาวคือทางนี้บ่พี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้านี่หมอกข้อยว่าแม่นฝนตกว่ะ หมอกจั่งใดมาแรงคักแรงแน่ อันนี้หมอกก็เริ่มลงแล้วนะคะ นี่ เหลือแปลงนี้แล้วก็ข้างเทิงอีกนิดหน่อยนะคะ จะเสร็จแล้วแหละ อ่ะ ตอนนี้เราก็รอโชเฟอร์ของเรานะคะ ดังไฟอยู่เถียงสองคนกับลูก โอ้นั่น โอ้ ได้หนูแล้ว โอ้ โอ้ ข้อยก็ย่างกลับมาเถียงคืน ได้บ่ อื้อ เอาเอาโอ้ ขออภัยในความมือสั่น กล้องก็เจิดขึ้นถึงฟ้าพู้นพี่น้องเอ้ย ได้บ่บุโปรยไฟ อื้อ อื้อ เออ <laughs> ได้อยู่เว้ย เอาถ่ายยามคืนจักเป็นจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย สรุปคือได้อยู่นะคะ หมานหมานหมาน <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ